ห้องข้างๆยับเลยไม่ผ่านไม่ผ่านแม่อีโนตเลว โนตเป็นคนเลว
โน้ตอะไปเจอช่องคนกลางที่เป็นผู้ชาย
ช่องกลางที่เป็นผู้ชาย
เราจะคิดว่ากูพูดภาษาอังกฤษเก่งมั้งก็คือคุยแบบ <laughs> พูดรัวๆภาษาอังกฤษเร็วๆแบบรัวๆเลยอะ
แต่โน้ตอะกับแม่พอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเดินออกไปอีโน้ตทำหน้าเงี้ย
แล้วก็
โอเคก็คืออันนี้นนท์ผ่านไปแล้วพอนนท์ผ่านไปแล้วปุ๊บอะ
ใช่ ก็จะเป็นคิวของโน้ตกับแม่
โน้ตกับแม่เขาสัมภาษณ์ไปแล้วอยู่ช่องกลาง
รอหลังจากเราเอออยู่ช่องไม่หลังจากกูออกไปแล้วโน้ตเพิ่งจะเข้า
อ๋อโน้ตเพิ่งจะเข้าก็กลายเป็นนนท์หันมาบอกทุกคนว่า
ใช่ เอออย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ย
<laughs> เราก็ยังสบายใจนะว่านนท์น่ะผ่านแล้วแต่
เพราะเราคือคนที่น่ากังวลที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้มาเป็นครอบครัวด้วยหนึ่งเรามีอาชีพเป็นฟรีแลนซ์หนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่เพราะส่วนใหญ่คนที่มาคนเดียวไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่าน นะเออส่วนใหญ่น้อยเออ
เราเห็นข้างหน้าน้องน้องน้องแบบน้องเป็นผู้หญิงคนเดียวแต่ผู้หญิงอ่ะมีสิทธิ์จะผ่านยากหน่อย
ก็จะผ่านยากหน่อย อืมใช่
เอาจริงๆนะที่อ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ถามหาเอกสารอะไรอ่ะไม่ต้องยื่นให้เขาแล้วถ้าเกิดเขาไม่ถามก็ไม่ต้องตอบแต่ถ้าเกิดอยากจะชวนคุยก็ได้อยู่อะไรเงี้ยอันนี้คนนี้เขาชวนคุยไง
ก็ไม่ต้องให้อืม ก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่อย่างเรามันเป็นเอกสารที่ใกล้เคียงว่าเอยเขาเช็คว่าเราเคยไปอยู่ไหนมาไหนมาบ้างเราก็เลยแบบเออเสนอว่าอยากเอาไหมอะไรเงี้ย
ก็เลยถามแต่ไม่ใช่แบบไปลั่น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 จะเอาอันนี้ไหมอันนี้เนี่ยไม่ใช่แบบไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วเสร็จแล้วพอไปถึงตาโน้ตโน้ตกับแม่โน้ตกับแม่ก็คือเป็น
เออ อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ ซึ่ง condition คือโน้ตเป็นสปอนเซอร์ให้แม่เพราะแม่เกษียณแล้วออกจากงานแล้ว
แล้วโน้ตเป็นพนักงานบริษัท
เขาก็จะถามว่าแบบ คนนี้เป็นใครกับคุณแต่ว่าโน้ตอะไปเจอช่องคนกลางที่เป็นผู้ชายเราสังเกตแล้วว่าคนกลางผู้ชายเขาจะพูดเล่นขี้เล่นตลกแบบชวนคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ช่องกลางที่เป็นผู้ชาย ถามคนก่อนหน้านั้นอ่ะชอบดูเบสบอลเหรอ
เออแบบชอบดูเบสบอลใช่ไหมทำไมถึงจะไปอเมริกาไปดูเบสบอลเหรออะไรอย่างเงี้ยโอเคก็จะคุยเยอะหน่อยเออทีเนี้ยโน้ตก็เข้าไปโน้ตก็ทักเขาก่อนเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยโน้ตก็บอกว่าสงสัยคิดว่ากูพูดภาษาอังกฤษเก่งมั้งก็คือคุยแบบ
อะไรอย่างนั้น คือเขาพูดเล่น
พูดรัวๆภาษาอังกฤษเร็วๆแบบรัวๆเลยอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่คือถามว่าโน้ตทำงานอะไรแล้วคนเนี้ยเป็น
อ๋อเขาไม่ถามก่อนเหรอว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ก็โน้ตทักเขาภาษาอังกฤษแล้วไง
อ๋อ
เออ good morning sir good morning sir เขาก็ภาษาอังกฤษยาวเลยใช่ถูก
อ๋อด้วยความมั่นใจ อยากจะไป Good morning sir
เออ ไม่เหมือนกูกูก็ทัก good morning นะก็เอ
อ่า go hello
ออะไรอย่างเงี้ยใช่คือคำนั้นก็คุยยาวเลยทีนี้เขาก็ถามว่าแบบเป็นอะไรกับคนนี้เขาก็บอกว่าโน้ตก็บอกว่าเป็นแม่เขาก็แซวว่านึกว่าเป็นพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชวนคุยชวนเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าชวนคุยใช่ไหมอันนี้คือความเซลนะแบบนึกว่าเป็นพี่สาวนี่แสดงว่าเขาพูดเล่นแหละ
เออนึกว่าพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยเออใช่แล้วก็แบบบรรยากาศมันจะค่อนข้างพออย่างนั้นโน้ตก็ขำเนี่ยบรรยากาศมันจะไม่เครียดมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลย
อ่า สำหรับผู้ชายคนกลางอืม
ใช่สำหรับผู้ชายคนกลางแล้วเขาก็ถามโน้ตว่าเนี่ยพาแม่ไปเป็นสปอนเซอร์โน้ตทำงานอะไรโน้ตก็บอกชื่อบริษัทไปเขาก็
อืม เขาถามชื่อบริษัทประเด็นคือเขาถามชื่อบริษัท
เขาก็ไปพิมพ์เนาะ เออ
แล้วเขาไป search ชื่อบริษัทเดี๋ยวนั้นเลย
เดาว่าเขาไปพิมพ์ชื่อบริษัทกิ๊ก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 มาแล้วเขา
เพราะเขาใช้คำว่าอ๋อ
บริษัทซอฟต์แวร์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเออใช่ก็แสดงว่าเขาไปดูข้อมูลไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ซอฟต์แวร์อ่ะใช่ไหมเออ เพราะว่าโน้ตไม่ได้บอกเขาว่าเป็น ว่าทำงานอะไรแต่
โน้ตบอกแค่ชื่อบริษัท
แล้วเขาก็ไปกิ๊ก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 เลยไป
เออเขาคงมีข้อมูลเรามาอยู่แล้วประมาณหนึ่งแล้วเขาก็ไปดูว่าแบบตึ๊ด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 ว่าเป็นอะไรเดี๋ยว
search เอาชื่อบริษัทไป search อ่ะกลายเป็นว่าคนที่ทำงานมีหลักแหล่งอ่ะเขากลับถามชื่อบริษัทแต่คนฟรีแลนซ์นะ
เออใช่ นี่
ไม่ถามอะไรเลย
<laughs> ถามเลย
อ่ะแล้วแต่ดวงถูกปะ
ใช่ถูกแล้วก็ทีนี้เขาก็ถามว่าแล้วถามเราว่าแล้วไปที่ไหนมาบ้างไปประเทศอะไรมาบ้างโน้ตก็ไล่หมดเลยว่าแบบ
อ่า แต่ของโน้ตอะถามเยอะอืม
เยอรมันใดๆมันบอกว่ากูอ่ะไล่เอาที่ประเทศดีๆทั้งนั้นเลยมั้งเออมีไต้หวันด้วยมีไต้หวันด้วยไล่หมดเลยไล่ยับเลยเมื่อวาน
ต้องไล่ทุกประเทศเลยกูตรวจเอกสารอยู่ <laughs> ได้ อ๋อคือไล่ยับเลยอ๋อถือว่าจำเก่ง
ใช่ ห้าประเทศ ถ้าจำได้ใช่
เอาตัวรอดเก่งซึ่งกู 5 คนเนี่ยไม่ได้กะว่าจะแยก
เอออะไรอย่างนี้แล้วก็
ไม่มีใครจำอะไรเลย เพราะไม่ได้กะว่าจะไปแยกอ่ะ เพราะว่าคือเราก็กะหวังว่าแบบ
ทุกคน
leader
เพราะว่ากูอ่ะกูก็คิดว่า
คือนี่เขาเก่งของเขาไงเขาใช้ชีวิตอยู่อิตาลีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเอาตัวรอดเขาได้อะไรเงี้ยแค่คิดว่าอาชีพเขาไม่มีหลักแหล่งก็อาจจะแบบ
น่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืม
น่ากลัวนิดนึงแต่การพูดหรือการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันเนียนอะ
เออเราเคยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแต่โน้ตคือ leader แล้วแยกไปแล้ว ซึ่งอี5 คนครอบครัวเนี่ยก็คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสื่อสารหรือตอบนะ แต่มีปัญหาว่ากูไม่ได้จำอะไรมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
ข้อมูลไม่ครบ <laughs> จริงแผนเที่ยวกูคืออะไรกูยังจำไปวันที่9ถึง14อยู่เลย
นี่
<laughs> จริง
ใช่จำผิดวันอยู่เลยว่าจะไปเที่ยวผิดวันแล้วประเด็นคือกูก็ลัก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 อ่ะน้องคือเพิ่งนั่งจำตรงที่รออ่ะตรงที่รออ่ะว่าอ๋อ
ตอนรอคิวใช่ไหมเปิดมารอ
เราจะไปลงไหนนะเราไปลงลอสแองเจลิสใช่ไหมอะไรประมาณนั้น
พอรู้ว่าต้องแยกกันแล้วก็เพิ่งมานั่งเนี่ยเหมือนกันพอรู้ว่าต้องนั่งแยกกูก็มานั่งระลึกแล้วว่าเชี่ยกูไปไหนวะกูต้องลงไหนวะอ๋อโน้ตมันบอกว่าไปเองคือเราเป็นคนไม่ได้ทำ
ระลึกชาติว่า
plan มาแต่ leader เป็นคนทำ
ใช่
plan มา
ใช่คือทุกทัวร์แหละ เราก็จะมีเพื่อนที่ติ่งอ่ะแบบว่าให้
อืม ใช่อันเนี้ยเราอะติง
ใช่ติ่งติ่งแล้วให้คนอื่นคิดแล้วเออกูก็เดินตามเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นโอเค
<laughs> ใช่ ใช่ คือใจเราอะก่อนเข้าอะเราก็คิดทุกคนบอกหมดแล้วว่าเขาอะมีผลเราประมาณ80-90%อยู่แล้วว่าผ่านไม่ผ่าน
ใน DS 160
ใช่เขาดูจากประวัติ
แต่อันเนี้ยคือแค่
DS เรามาหมดแล้วเราก็เลยข่มใจตัวเราเองด้วยกันบอกว่าเอาเหอะมึงคือผ่านไม่ผ่านเขาก็ตัดสินมาแล้วอะทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความมั่นใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ให้กำลังใจตัวเองไป
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่อ่าหลังจากโน้ตสัมภาษณ์เสร็จโน้ตอะโดนเออ
อะไรเงี้ย ซึ่งในระหว่างนั้นนะกูตรวจเอกสารอยู่5 คน5 คนก็คือกูไปเป็นครอบครัวใช่ไหม5
อ่าอ่าถูก
คนก็ตรวจเอกสารอยู่ประเด็นคือโน้ตอ่ะก็คือเราอ่ะหัวเราอ่ะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่หรอกเพราะเราคิดว่าเราจะต้องตอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่
มัวแต่กังวลตัวเองใช่ปะ
กังวลแต่คือพี่เราอ่ะหันไปเห็นว่าอีโน้ตอ่ะอีนนท์อ่ะเดินออกไปแล้วพูด อย่างเงี้ยเราก็เออสบายใจแล้วว่านนท์ผ่านแต่โน้ตอ่ะกับแม่พอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเดินออกไปอีโน้ตทำหน้าเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็ ปิดหน้ากากนะอย่าลืมว่าปิดหน้ากาก
เปะอ่ะปิดหน้ากากปิดหน้ากากทำไงไม่ยิ้มดิตาไม่ยิ้มดิ
มันบอกว่ามันยิ้มมันบอกว่ามันยิ้ม
มันไม่ยิ้ม
เราไม่รู้มันปิดแมสเราไม่รู้
ไม่แต่อยู่หน้ากากมันไม่รู
รู้แค่แบบมือ
้ อีพวกนี้ก็กี้กดดันแล้วเว้ยอีเหี้ยโน้ตไม่ผ่านปะวะ
กดดันว่า ไม่คือเราพูดกันเลยเรา5 คนพูดกันเลยว่าโน้ตไม่ผ่านโน้ตกับแม่ไม่ผ่านว่ะแล้วเราก็กลายเป็นความกดดันไงคืออีโน้ตเลว
อีเหี้ย
โน้ตเป็นคนเลว ไม่ให้กำลังใจเพื่อนแล้วโน้ตกดดันเพื่อน
ใช่ แล้วอีห้าคนที่เหลือคือ panic lead โน้ตคือ leader ของทีมที่คิดว่าจะเป็น leader ให้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
แก จริงแล้วเราตรวจเอกสารช่องข้างๆยับเลยไม่ผ่านไม่ผ่านแม่ตรงนี้จะเป็นตรงนี้จะเป็นเราก็คิดในใจว่า
บรรยากาศโคตร panic เลยอะ
เราไม่อยากจะ สัมภาษณ์เคาน์เตอร์เนี้ย
ไหม
เราก็คิดว่าถึงคนซ้ายจะไม่ให้ผ่านแต่เราอยากจะเรารู้สึกว่าหน้าเขาใจดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็panic
น่าจะมีโอกาสกว่า
panic panic อะไรเงี้ยแล้วก็สแกนลายนิ้วมืออยู่นั่นน่ะสแกนกันไม่ผ่านสักทีคือสิ่งที่นานก็คือสแกนอีลายนิ้วมือมันไม่ผ่านอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราก็เดินเข้าไป
ชวนคุย
แล้วเราก็ลุ้นว่าเพราะว่าคนตรงช่องกลางอ่ะที่สัมภาษณ์โน้ตอ่ะผู้ชายฝรั่งอ่ะไปแล้วเขาน่าจะพักครึ่งหรือไม่ก็โดนอีโนตเอฟเฟก
พักไปเลยหลังจากสัมภาษณ์โน้ตเสร็จคือกลับออกไปเลยเหรอ
<laughs> พอใช่พอ ใช่
ขอกลับประเทศเลยเหรอ
ใช่
ขอกลับประเทศเลยเหรอ
อ๋อไม่ได้นะ
พอหลังจากสัมภาษณ์โน้ตเสร็จเขาไปเลยอ่ะ จริงเขาไปเลยเขาหายไปเลย กลายเป็นก็จะเหลืออยู่สองช่องคือช่องที่นนท์สัมภาษณ์ก็คือผู้หญิงในตำนานน่ะแหละเดาว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ผ่านง่ายกว่านั้น
เดาว่าน่าจะใช่ คนที่ใจดี
ซึ่ง กึ่ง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 แล้วน้องน้องคนข้างหน้าเราอ่ะมันคือเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ
เนี่ย
มันจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงคนนึงอ่ะสัมภาษณ์ทางช่องขวาสุดอยู่ว่าแล้วกลายเป็นเขาไม่ให้ผ่าน แต่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ยอมเขาก็ยื่นยื่นยื่นเอกสาร แต่ประเด็นคือหลังจากเขาไม่ให้ผ่านแล้วอ่ะเราไม่มีสิทธิ์โต้แย้งอะไรเลย ถ้าเกิดเขาคืนพาสปอร์ตคุณต้องจำใจยอมรับเขาไม่มีทางเอาพาสปอร์ตคุณกลับมาแล้วให้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครส่งพาสปอร์ตคืนคุณก็ต้องยอมรับ
เขาไม่บอกเหตุผลใดๆทั้งสิ้นอืม
ไม่มีเคสใด ๆเกิดขึ้น ถามเหตุผลเขาก็ไม่ตอบเขาก็คือเป็นเพราะว่าเขาอ่ะ มัน 80%อ่ะจาก DS 160อยู่แล้ว
เออถูก
แล้วบางคนน่ะเขาแบบเหมือนทำหน้าแบบ sorry จริง ๆ นะที่ไม่ให้ผ่านอะไรเราเห็นนะ
อืม คำตัดสินจากศาลเป็นที่พิสูจน์แล้วอะไรประมาณเนี้ยเออสูงสุดแล้วใช่แบบป๊อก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 
ประมาณว่า ใช่ป๊อกอย่างเงี้ยเออสูงสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะว่ามีเด็กคนนึงเขาก็เหมือนกับเขาไม่ยอมว่าค่ะถามว่าทำไมอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบไม่ตอบหลังจากนั้นนะเขาจะไม่ตอบว่าทำไม
วิงวอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามเขาก็คือหลังจากช่องขวาเขาก็เหมือนกับประมาณว่าสามีเขาอะคืนวีซ่าไปแล้วแต่ตัวผู้หญิงอะเขาอาจจะแบบอยากจะแบบ เหมือนแบบ ช่วยดูอีกครั้งเถอะอะไรเงี้ย แต่หน้าคนในหน้าคนสัมภาษณ์อะคือเขาก็แบบไม่ฟังแล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณแต่ประเด็นคือเขาดึงดึงเชงกัน <laughs> เราก็เลยได้ไปเข้าช่องน้องคนแรกเลยพอดีพอหลังจากน้องเขาไม่ผ่านปุ๊บอะเขาก็เลยเรียกเราเข้าไป พอเรียกเราเข้าไปปุ๊บอะพอพี่เขยเราเดินไปคนแรกปุ๊บปุ๊บเราก็เดินเข้าไป5 คน แล้วเขาก็เหมือนกับแบบอ๋อ อันดับแรกคือเขาขอพาสปอร์ตเราก็ส่งพาสปอร์ตไปให้ทั้ง5 คน พอหลังจากนั้นเขาก็ถามคำถามสำคัญก็คือว่าใครเป็นอะไรกันบ้างเป็น relationship เราเป็นยังไงเราก็บอกเราเป็นพี่สาวอันนี้ครอบครัวพี่สาวอันนี้ก็คือแฟนเราแค่นั้นอะไรเงี้ยเขาก็โอเคแล้วก็คือมันคือมาเป็นครอบครัว แล้วก็เขาให้สแกนลายนิ้วมือ คือผู้หญิงจะซ้าย ผู้ชายจะขวา ก็พอครบทั้งหมดยกเว้นเด็กนะเพราะเด็กอ่ะอายุต่ำกว่า 14เขาไม่ต้องสแกน พอสแกนครบทุกคนปุ๊บเขาถามคำถามว่า เราพูดภาษาอังกฤษกันได้ไหมเราก็เลยเขาถามคำถามนี้เราก็เลยตอบว่าก็ได้แหละเขาก็เลยตอบถามเป็นภาษาอังกฤษต่อเลยว่าทำไมถึงอยากไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบว่า travel แค่นั้น คือถ้าเกิดเราคิดว่าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ดีเหมือนแบบอานนท์ที่จะไปคุยเล่นกับเขาอะเราตอบเฉพาะคำถามที่เขาถามก็โอเคแล้วเราคิดอย่างนั้นนะแต่ทำไมทำหรือไม่ก็ ถ้ารู้สึกว่ามันอึดอัดมากจริงๆอะคิดคำตอบไม่ได้จริงๆอะอ๋อไปเที่ยวค่ะ <laughs> คือเราเข้าใจว่าเขาอะ น่าจะพูดไทยได้นั่นแหละแล้วก็น่าจะฟังไทยได้แหละ คืออย่าไปนินทาหรืออย่าไปอะไรตรงนั้นนะคือเราก็ยืนเฉยๆกันทั้ง5คนเลยอะรอว่าเขาจะถามอะไรแล้วก็เราก็ตอบคำถามนั้นอะไรอ๋อถามว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเราต้องการไปเที่ยวที่ไหืนส่วนเราอะไปตอบ
ไปทำ อ ม
West ไงคือเลิ่กลั่กไงเราจะไปตอบแบบ West อเมริกาก็
คือเขาถามมาว่าไป city ไหนใช่ไหม
จะไป city ไหนเราตอบ West
เออด้วยความ panic
จะไปฝั่ง West อะค่ะอะไรเงี้ย
ไป west ไว้ก่อน ท่องในหัวมาว่า west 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 west
โอ๊ย พูดจริง West จริงมึงเข้าใจกูอะ
เออ
จริงๆแล้วกูก็ตอบร้อยเรากูก็ท่องในหัวเราจริงๆนะแต่อี West เนี่ยมันเด่นกว่าเหลือเกินกูตอบ West อะไรเงี้ยแต่สามีก็ตอบว่าลอสแองเจลิสก็คือก็ไม่มีปัญหาอะไรเขา
มันจำได้เออใช่ ก็ตาม plan ที่เราคิดกันไว้นั่นแหละ
ก็ฟังแล้วเขาก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกเลิ่กลั่กอะไรเงี้ยและอีกคำถามหนึ่งเขาก็ช่วงระหว่างที่เขาถามเขาก็นั่งพิมพ์ตอกแตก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  แล้วอีกคำถามหนึ่งคือคำถามสุดท้ายว่าเคยไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าหมายถึงเราทั้งครอบครัวเคยไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าเราก็ตอบคำว่า always ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยพอหลังจากคำนั้นปุ๊บอะ
อืม
พิมพ์ยาวเลยอันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าการพิมพ์ของเขาก็คือพิมพ์ข้อมูลหรืออะไรหรือเปล่าหรือเขาไปเช็คว่าเราเคยไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าแต่ทุกคำถามคือเราตอบความจริงหมดเพราะว่าเราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไปสวิตไปปารีสไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือเราก็ตอบความจริงที่เขาถาม
ใช่ไปญี่ปุ่น ทุกอย่างที่เรากรอกเอกสารที่เรามีคือความจริงหมดเลยอะไรเงี้ยเออใช่
ใช่แล้วก็ตอบคำถามที่เขาถามไม่ใช่ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นคือหลักๆเราอะนะเราหวังว่าเขาจะถามมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะเห็นโน้ตก็พูดเยอะนนท์ก็พูดเยอะคนข้างๆก็พูดเยอะเขาถามคำถามเราแค่
อ่าใช่ อืม อืม ไม่ไปห้าคนถามแค่สองคำถามเองปะสองสามคำถาม
ห้าคน ถามสามคำไป5คนถาม3คำถามแล้วสุดท้ายเขาพิมพ์เสร็จเขาก็พูดคำว่า
เออ
your
looks good
look good your passport
your visa
your visa are all approved อะไร
your visa เออ ก็เรียบร้อยก็เหมือนเราเออใช่
เรียบร้อยแล้วก็ ขอบคุณค่ะแล้วอย่างงี้
เออ เออใช่เหมือนเราเลย
<laughs> เขาก็บอกว่าเชิญคนต่อไปค่ะเขาพูด
อืม
ภาษาไทย
เหรอพูดภาษาไทยเหรอ เหรอ
คือเขาพูดได้
ไม่จริงดิ
เชิญคนต่อไปค่ะวันนี
ของเราไม่ได้พูดเราบอกว่าเออแบบ
้
thank you have a good day อะไรเงี้ยอ๋อ
เราก็ยืนงงเราก็ยืนงงกันหมดแล้ว
เฮ้ยใครพูด
พูดชัดเชียว คือเขาพูดไทยได้นั่นแหละ
สรุปพูดไทยได้เขาบอกว่าทุกคนพูดไทยแล้วฟังไทยได้หมด
ใช่ยกเว้นคนที่มาแทนคุณพี่หัวโล้น
อาจจะเป็นคนใหม่
ใช่เพราะเราต้องใช้ล่ามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ออกมาเจอกันก็มีเรื่องราวมากมาย
พอออกมาเจอกันปุ๊บกลายเป็นว่ามันจะมีคนนั่งรอคิวซึ่ง
ทุกคนก็จะเพ่งเล็งมาที่กลุ่มเนี้ย
เขาจะมองว่า
8 คน
ถือพาสปอร์ตกลับออกมาหรือเปล่า
มันผ่านหรือเปล่าวะ
มันผ่านหรือเปล่าวะเราก็ต้องทำเป็นแบบว่าคุยกันร่าเริงเนาะว่าเราผ่านทั้ง
เอ้ยแต่เราก็บอกคุยกันว่าผ่าน
วันเราผ่านทั้งกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เดินออกมา ใช่
เพราะว่าก็จะเจอคนหน้าเศร้าเยอะอะตอนที่เรานั่งอยู่เราคือทุกคนอะเราก็อยากจะแนะนำว่าทุกคนอย่าไปกดดันกับคนที่เขาไม่ผ่านนะเพราะไม่แน่
มันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะเออ
เราคิดว่าอีนี่จะไม่ผ่านหรือเราคิดว่าอยู่ดีมาจับแยกกรุ๊ปเราจะไม่ผ่านหรือเปล่าวะเราก็ไม่รู้ไงอยู่ดีเราก็ผ่านทั้งกรุ๊ปด้วยซ้ำทั้งที่แบบไม่มีแผนอะไรเลยอีนี่ก็ไม่มีแผนในหัวเลยแต่บางคนที่ไปก่อนหน้าเราไม่ผ่านกันยับอะไรเงี้ยเรารู้สึกเรากดดันมากเลยเพราะฉะนั้นอ่ะก็ปิดหูปิดตาไปก่อนนะก่อนที่เขาจะเรียกชื่อก่อนที่ถึงคิวเราอย่าไปฟังใครอย่าไปฟังใครอย่าไปฟังใคร
ใช่ อืม ใช่ เออ
<laughs> อย่าไปฟังใครอย่าไปมองใคร
เรามองว่า เรามองว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คงอยู่ที่ประวัติเราเราไปเที่ยวบ่อยแค่ไหน
เราเคยไปมาด้วยกันตลอด
เรามี ผลแบบงานเราทำงานเรามีประวัติเสียไหม
ทำงานหลักแหล่ง
ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งไหมทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนี่ก็พูดยากนะเพราะอย่างเราก็ไม่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเปล่าถูกปะแต่อย่างเราก็ไม่ถามด้วยเพราะเรายังไม่นั่งนึกอยู่เลยว่าใน
แล้วก็ไม่ถามด้วย
DS อะเราเขียนประวัติการทำงานเป็นอะไรไปบ้าง เราก็เขียนที่ล่าสุดซึ่งเป็นที่ที่เป็นบริษัทเราเองที่เหมือนไม่ได้สมมติขึ้นมาหรอกมันเป็นที่เราทำเป็นฟรีแลนซ์อะ
บริษัทของตัวเองไม่ได้บริษัทใหญ่
ไม่ได้เป็นบริษัทเก่าไม่ แล้วบริษัทเราก็ยังไม่ได้จดทะเบียนก็คือเหมือนมีชื่อกับ Facebook แค่นั้นเอง
แต่มันก็คือบริษัทจริงๆ
มันคือบริษัทจริงๆใช่แต่คือว่าแบบ
ถ้าเกิดเขาถามเราก็คงจะตอบความจริงไปแล้วแหละว่าเราก็ยังไม่ได้จดทะเบียนอะไรอะไรเงี้ย
ใช่เพราะเราก็เตรียม port เตรียมอะไรไป คือทั้งหมดทั้งมวลเรารู้สึกว่ามันอยู่ที่ว่าคุณจะไปเหตุผลว่าท่องเที่ยวคุณชอบท่องเที่ยวจริงหรือเปล่าในพาสปอร์ตคุณไปไหนมาบ้างถ้าคุณชอบท่องเที่ยวแล้วสมมติว่าคุณไปกับใครไปคนเดียวมีความเสี่ยงไหม
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยการทำงานภาพลักษณ์
คุณเคยไปเอเชียมาผ่านมาแล้วหลายๆรอบแล้วก็คุณก็ไป่ยุโรปมาแล้วแล้วคุณก็ค่อยมาขออเมริกาเราว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยก็น่าจะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ง่ายกว่าเหมือนแบบทำให้มี
เป็น เปอร์เซ็นต์ที่ง่ายกว่า
credibility
ใช่แต่ถ้าเกิดคุณพาสปอร์ตขาวโดยที่ไม่เคยไปประเทศไหนแม้กระทั่งออกประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปลาวไปสิงคโปร์อะไรเงี้ยแม้ไม่เคยออกไปเราว่ายากอันเนี้ย
เออ ก็จะอาจจะยากหน่อย เออใช่ก็จะต้อง proof เยอะหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่เราจริงๆแล้วเราก็อาจจะแบบไม่ได้ด้วยความฟลุกหรอกเราก็คิดว่าเราก็แค่สมควรได้อะแหละแต่เราแค่ตื่นเต้นเท่านั้นเองอะไรประมาณนั้น
เรา ก็อ่านรีวิวเยอะแล้วมันก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันก็ดวงด้วยบวกกับว่าประวัติเราด้วยว่ามันโอเคไม่โอเค
โอเคงั้นก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้
อืม อ๋อในคอมเมนต์เหรอ
ในคอมเมนต์
อ๋อ ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้รอได้วีซ่าแล้ววันไปเที่ยวอีกทีหนึ่ง
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดี ต้องปิดแบบ YouTube ป่ะปิดกล้องแบบ YouTube ป่ะ
ก็
เขาอาจจะไปทบทวนตัวเองว่านี่กูโง่หรือมันโง่ กูไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือมันไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเขาทั้งนั้นที่เขาเป็นคนสัญชาติอเมริกัน
จริง
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ที่โน้ตตอบไปนี่ถูกหรือผิด
กูให้มันผ่านได้ยังไงอะ
นั่นคือ leader กู
คือไปนั่งทบทวนตัวเองทบทวนตัวเอง
ใช่ทบทวนตัวเอง
อ๋อ
เอออ๋อไปนั่งเศร้าอยู่ไอ้เฮ้ยกูทำพลาดไปแล้วทั้งชีวิตให้คู่นี้ผ่าน
เศร้า ใช่ใช่ใช่กู